กองผสม ติด กอง กองผสม ถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางขวา เรื่อง วันยา วุฒ เจ้าพลเอกหญิง สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เป็นผู้บังคับกองผสม นำทหารมหาดเล็ก ราชโอรสรักษาพระองค์และทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ มาเฝ้าทูลลองธุลีพระบาท เพื่อสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน